Faceless YouTube หนึ่งแสน บาทต่อคลิปนะครับนะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่า Faceless YouTube เนี่ยมันคืออะไรนะครับ Faceless YouTube เนี่ยนะครับนะผมอธิบายสั้นๆก็คือว่าเขาทำช่องเนี่ยที่ไม่ต้องเห็นหน้าหรือว่าไม่ออกหน้ากล้องนั่นเองเหมาะสำหรับคนที่ไม่กล้าออกหน้ากล้องนะครับแล้วอยากที่จะทำเงินหรือว่าใครที่อยากจะทำเงินแต่อยากที่จะมีทีมงานทำเยอะๆโดยที่เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำวันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันมีรูปแบบเนี่ยแบบไหนได้บ้างนะลองมาดูนะครับบางช่องนะอันนี้ผมจะคลิกเข้าไปดูนะครับนี่ฮะลักษณะของช่องนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมนะครับเนี่ยนะเราไม่รู้เลยนะครับว่าคลิปนี้ที่ทำเนี่ยนะครับเป็นใครเห็นไหมครับ
Four. How wide is the camera field of view?
อันนี้คือไม่ออกหน้ากล้องนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอันอื่นบ้างนะครับนี่คือตัวอย่างนะนะตัวอย่างให้ดูนะครับอ่ะยกตัวอย่างอีกช่องนึงนะครับนี่สมมุตินะนะครับนะนะช่องนี้มีผู้ติดตามประมาณหนึ่งล้านคนนะครับเห็นปะนะครับนี่นะเนี่ยเห็นปะนะครับอ่าลองลองดูนะนะครับลองดูคลิปพวกนี้นะครับยอดนิยมดูสินะครับคลิปยอดนิยมนะฮะยกตัวอย่างโอ้โหดูตั้งสี่สิบเอ็ดล้านนะครับอ่าลองดู
When your younger sibling tries to fight you.
อ่านะฮะ
When you're late and you enter.
นะครับ
Girls in class, O M G.
นะฮะ
Books in school bag. Books in college bag.
อ่าฮะอ่าโอเคเดี๋ยวไปดูอีกช่องหนึ่งนะครับอันนี้คือตัวอย่างผมให้ดูนะนะครับอันนี้เป็นช่องเกี่ยวข้องกับอาหารนะครับนี่ฮะเห็นปะนะฮะคือบางทีเนี่ยนะครับที่เราทำเนี่ยฮะเราไม่จำเป็นที่จะต้องเห็นหน้าเราก็ได้เห็นไหมนะฮะนี่ก็คือเป็นไอเดียต่างๆนะผมให้ดูนะครับนี่ดูนะดูยอดนิยมสินะครับนี่ดูยอดนิยมนะครับอ่าลองดูนะฮะลองคลิกดูนะนะเห็นไหมครับนี่แทบไม่มีเสียงพูดอะไรเลยนะครับก็คือทำอาหารไปนะครับนี่คือไอเดียในการที่เราสามารถที่จะทำเงินกับ YouTube โดยที่ไม่ออกหน้ากล้องนะครับบางครั้งเราเรียกมันว่า Faceless YouTube นะครับและถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการทำเงินบน YouTube นะครับผมมีคลาสเรียนที่ชื่อว่า YouTube Expert นะครับนะคุณสามารถเรียนออนไลน์นะเรียนที่ไหนก็ได้นะครับและตอนนี้ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ก็คือว่าคุณสามารถใช้ เอ ไอ เนี่ยนะครับเข้ามาร่วมในการทำคลิปได้ด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเจอกันในคลาสเรียนออนไลน์ครับทุกคนไปแล้ว